สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึง episode ปิดท้ายของสัปดาห์ ฝนยังนำเรื่องราวคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนนำเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่ได้มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นั้นมีชื่อว่าซาทาโร่ ฟูกิอาเกะค่ะ ซึ่งเขาฆ่าข่มขืนผู้หญิงไปมากกว่า 100 ราย ว่ากันว่าเหยื่อที่อายุน้อยที่สุดของเขาน่าจะมีอายุเพียงแค่ 4 ขวบเท่านั้นเอง แต่ชายคนนี้มีความลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้นค่ะ บั้นปลายชีวิตของเขานะคะ เขาได้เขียนชีวประวัติของตัวเองเอาไว้ ซึ่งนักจิตวิทยารวมไปถึงผู้คนโดยทั่วไปที่หยิบหนังสือเรื่องราวของเขามาอ่านเนี่ย ก็ได้มุมมองได้แง่คิดกลับไปมากเลยทีเดียวกับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ 10 นาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังค่ะ ใจความหนึ่งของหนังสือชีวประวัติของซาทาโร่ ฟูกิอาเกะนะคะ มันมีบางประโยคค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า อย่าปล่อยให้เด็กรู้สึกกังวลหรือว้าวุ่น พยายามให้การศึกษาแก่เด็กอย่างดีที่สุด พยายามเล่นกับเด็กๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และให้ความสนใจแก่พวกเขาอย่างเต็มที่ ถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจลูกหลาน บ้านจะเป็นสถานที่ที่น่าภิรมย์อย่างยิ่ง และอีกข้อหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการทำอะไรลามกอนาจารต่อหน้าลูกๆของพวกคุณ ข้อความข้างต้นนี้คือคำแนะนำ5ข้อจากชายคนหนึ่งที่เขาได้เขียนลงไปในหนังสือชีวประวัติของตนเอง โดยมุ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่สังคมเพื่อช่วยให้เด็กๆไม่เติบโตมาเป็นฆาตกรนั่นเองค่ะ โดยซาทาโร่นั้นเขาก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะได้รับการเผยแพร่ออกสู่สังคมญี่ปุ่นอย่างกว้างขวาง แต่ว่าณขณะนั้นไม่มีสักสำนักพิมพ์นะคะ ที่ยอมตีพิมพ์หนังสือของเขา กว่าจะตีพิมพ์ได้ก็ใช้เวลาอีกนานหลายปีต่อมาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว สาเหตุหลักก็เพราะว่ามันเป็นคำแนะนำที่มาจากฆาตกรต่อเนื่องสุดวิปลาสที่ก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงร่วม100คน และสังหารหญิงสาวอีกจำนวนมาก โดยว่ากันว่าเด็กผู้หญิงที่ถูกข่มขืนอายุน้อยที่สุดก็แค่ 4 ขวบเท่านั้นเอง เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในญี่ปุ่นเมื่อเกือบ 100 ปีก่อนค่ะ และเรื่องราวของซาทาโร่ ฟูกิอาเกะ ชายผู้ได้รับขนานนามว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของประเทศญี่ปุ่น หากถามถึงชีวิตวัยเด็กของซาทาโร่นะคะ เขาเกิดที่เมืองโตเกียวในปี 1888 ในยุคสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมจิ ซึ่งนับเป็นยุคที่รุ่งโรจน์ของญี่ปุ่นค่ะประเทศกำลังพัฒนารุดหน้าไปตามสังคมตะวันตก อย่างไรก็ดีการพัฒนาทางอุตสาหกรรมทำให้คนยากจนอีกจำนวนมากถูกทิ้งขว้าง เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นวิ่งตามความเจริญรุ่งเรืองไม่ทัน ชาทาโร่เป็นลูกชายคนโตของครอบครัวทอผ้าอันแสนลำเค็ญค่ะ แม่ของชาทาโร่ต้องทนกับสามีที่ติดเหล้าและเจ้าชู้ แต่เธอก็พยายามดูแลลูกๆอย่างดีที่สุด แม้ต้องพบกับความยากลำบากแค่ไหนก็ตามและบ่อยครั้งค่ะเด็กชายชาทาโร่ต้องหลับไปในขณะที่ท้องของตนเองนั้นยังหิวโซอยู่ ห้องเล็กๆของพวกเขาต้องนอนเบียดกันทั้งครอบครัว หลายครั้งชาทาโร่รับรู้ว่าพ่อกับแม่ของเขามีอะไรกัน และนั่นกลายเป็นจุดหล่อหลอมในตัวเขา ความอภิรมย์ที่ได้รับจากเรื่องนี้ทำให้เขานั้นเคยใช้นิ้วล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศของน้องสาวตนเองที่นอนอยู่ติดกัน ครั้นเขาอายุ 9 ขวบ ชาทาโร่ถูกส่งไปเป็นคนรับใช้ของครอบครัวนักธุรกิจทอผ้าผู้ร่ำรวย เพื่อที่จะหาเงินส่งเสียที่บ้าน ที่นั่นเขาได้รับอาหารครบ 3 มื้อ แต่เขาต้องแลกมากับการทำงานวันละ 18 ชั่วโมง และถ้าหากเขาอู้งานก็จะถูกทุบตี ต่อมาชาทาโร่ก็ถูกไล่ออกค่ะ เพราะว่าไปขโมยเงินของนายจ้าง หลังจากนั้นชาทาโร่ก็ถูกส่งไปเป็นคนรับใช้ณบ้านต่างๆพอเขาอายุครบ 13 ปี ชาทาโร่ติดคุกครั้งแรกหลังจากที่เขาพยายามขโมยเงินนายจ้างคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามชีวิตในเรือนจำของเขากลับกลายเป็นสถานที่ที่น่าอภิรมย์ เขามีเพื่อนร่วมห้องขังที่คอยสอนเลข สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับเขา รวมไปถึงผู้คุมที่ในเรือนจำก็ใจดีและก็ดูแลเขาดีมากๆที่นั่นมีอาหารให้เขากินครบ 3 มื้อ หลังได้รับการปล่อยตัวออกมา ชาทาโร่เดินทางไปหางานทำที่เมืองโอซาก้า ก่อนทราบข่าวร้ายว่าครอบครัวของเขาถูกไล่ออกจากที่ดิน ต้องกลายเป็นครอบครัวเร่ร่อนตามท้องถนน ถึงตรงนี้ค่ะ ชาทาโร่พบว่าโลกภายนอกไม่เหมาะสมกับเขาเหมือนโลกในตาราง ที่นั่นเพื่อนนักโทษและผู้คุมดูแลเขาอย่างอบอุ่น ส่งผลให้ชายหนุ่มตัดสินใจทำผิดอีกครั้งเพื่อหวังจะกลับเข้าไปติดคุก และเขาก็เริ่มจากการไปสั่งอาหารแล้วชักดาบ สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับส่งเข้าตารางสมใจ การติดคุกหนที่2ครั้งนี้ ชาทาโร่ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะเขาได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้วิชาโจรมากมาย ที่จะสามารถไปต่อยอดในทางมิจฉาชีพของเขาได้ในอนาคต ระหว่างใช้ชีวิตในเรือนจำครั้งนี้ ชาทาโร่ได้รับการดูแลจากกลุ่มยากูซ่าซึ่งเป็นขาใหญ่ พวกเขาเห็นแววของชาทาโร่จึงได้ถ่ายทอดวิชาไม่ว่าจะเป็นการล้วงกระเป๋า ต้มตุ๋นและอีกสารพัดเพื่อที่จะให้เด็กชายคนนี้ใช้ประกอบวิชาชีพย่องเบาได้หลังจากออกจากคุก และชาทาโร่เองก็ได้ใช้วิชาความรู้ในด้านนี้อย่างสนุกมือ โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นชาทาโร่นั้นก่อเหตุย่องเบาล้วงกระเป๋าและต้มตุ๋นเหยื่อหวังเก็บเงินซื้อบ้านให้ครอบครัวถึงขั้นเอาเงินจากการกระทำผิดกฎหมายไปซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินให้ผู้เป็นพ่อด้วยซ้ำนอกจากนี้เขาก็เพิ่มทักษะอันชั่วร้ายให้กับตนเองนั่นก็คือการข่มขืนหญิงสาวด้วยความเป็นหนุ่มค่ะชาทาโร่มีโอกาสหลับนอนกับผู้หญิงสาวเป็นจำนวนมากหลายครั้งหญิงเหล่านั้นพร้อมใจแต่หลายครั้งมันคือการบังคับขืนใจระหว่างที่ชาทาโร่นั้นอยู่กินกับหญิงสาวอายุวัย 50 ตอนนั้นเขาลงมือข่มขืนลูกสาวของฝ่ายหญิงซึ่งมีอายุเพียง 11 ขวบเท่านั้นทั้งยังข่มขืนลูกสาวเพื่อนบ้านอีกด้วยทำให้เขานั้นถูกขับไล่ออกจากบ้านในทันทีจุดนี้เองชาทาโร่เขียนในหนังสือชีวประวัติของตนเองว่าตัวเขานั้นเป็นคนมีสองบุคลิกในหนึ่งร่างร่างแรกคือคนทั่วไปอีกร่างเป็นร่างของปีศาจร้ายในช่วงที่เดินสายก่อเหตุย่องเบาเขาก็จะข่มขืนผู้หญิงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาอายุ 17 ปีเขาล่อลวงเด็กหญิงวัย 11 ขวบขึ้นไปบนภูเขาโดยอ้างว่าจะพาไปจับตั๊กแตนชาทาโร่ข่มขืนเด็กหญิงและลัดคอเธอด้วยผ้าเขาให้การในเวลาต่อมาว่าสาเหตุที่ต้องฆ่าเด็กหญิงคนดังกล่าวเพราะว่าเด็กผู้หญิงรู้จักเขาและจำหน้าเขาได้เขาจึงต้องฆ่าเพื่อปิดปากแม้จะพยายามหลบหนีแต่ตำรวจก็แกะรอยของเขาได้และจับตัวเขาส่งเข้าเรือนจำเป็นครั้งที่3ครั้งนี้เขาติดคุกนานถึง15 ปีก่อนจะพ้นโทษออกมาในปี 1922 ซึ่งช่วงที่ติดคุกนั้นชาทาโร่อ่านหนังสือมากมายหลายเล่มศึกษาเรื่องปรัชญาศาสนาและความรู้ต่างๆเขาอยากกลับตัวกลับใจทำงานปกติเหมือนคนอื่นแต่พอประวัติด้านอาชญากรรมของเขารวมไปถึงประวัติการข่มขืนเด็กผู้หญิงทำให้เขานั้นไม่สามารถหางานทำได้พอจะมีคนรับเข้าทำงานแต่เมื่อนายจ้างรู้เรื่องราวอันผิดพลาดในอดีตสุดท้ายเขาก็ถูกไล่ออกว่ากันว่าในช่วงนั้นเองค่ะเขาก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัย 4 ขวบแต่หลักฐานในคดีนี้ก็น้อยเกินไปจนไม่สามารถนำไปฟ้องต่อศาลได้ช่วงที่เขาตกงานในปี 1923 หรือ 1 ปีหลังออกจากคุกชาทาโร่ได้กลายสภาพเป็นฆาตกรฆ่าข่มขืนระยะเวลา 10 เดือนเขาก่อเหตุฆ่าเหยื่อไปถึง 5 ศพส่วนใหญ่อายุ 12-16 ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าเหยื่อทั้งหมดถูกก่อเหตุในลักษณะใกล้เคียงกันจนโยงได้ว่าการกระทำมันมาจากคนร้ายคนเดียวกันถึงขั้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องลงพื้นที่หา ถึงขั้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลต้องลงพื้นที่มาสืบสวนเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์อย่างไรก็ตามช่วงนั้นได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นอาคารบ้านเรือนถูกทำลายทำให้ตำรวจต้องละทิ้งการสืบสวนเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนชาทาโร่จึงลอยนวลต่อไปและยังคงก่อเหตุข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งก็ฆ่าเหยื่อด้วยโดยพื้นที่การก่อเหตุก็คือเมืองโตเกียวและโยโกฮาม่าอันที่จริงทางการเกือบจับตัวชาทาโร่ได้ค่ะหลังจากเขาพยายามจะบุกเข้าบ้านไปข่มขืนลูกสาวของเจ้าของร้านขายข้าวซึ่งเขาทำงานให้แต่พอถูกจับได้ชาทาโร่ถูกรุมประชาทัณฑ์จนได้รับบาดเจ็บก่อนส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ซึ่งชาทาโร่นะคะให้น้องชายมาร่วมยืนยันว่าจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีกคำสัญญานี้ทำให้ไม่มีใครเอาเรื่องซึ่งนั่นนับเป็นการปล่อยปีศาจออกจากมือของกฎหมายชาทาโร่ยังคงก่อเหตุไปเรื่อยๆจนกระทั่งสถานการณ์แผ่นดินไหวทุเลาลงตำรวจกลับมาสนใจคดีข่มขืนอีกครั้งมีพยานเห็นว่าคนร้ายที่ก่อเหตุหน้าตาใกล้เคียงกับชาทาโร่จากหลักฐานนี้ทำให้ภาพวาดของฆาตกรต่อเนื่องถูกกระจายไปทั่วประเทศด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเคยจับกุมชาทาโร่ครั้งก่อนพอเห็นภาพนี้จึงเดินทางไปหาน้องชายชาทาโร่เพื่อคาดคั้นถึงที่อยู่ก่อนนำกำลังไล่ตามจับตัวฆาตกรข่มขืนรายนี้อย่างเร่งด่วนในที่สุดเพียงไม่นานค่ะชาทาโร่ก็ถูกจับกุมเขาถูกส่งตัวไปยังโตเกียวที่แรกที่ชายหนุ่มวัย 36 ปีบอกว่าได้ก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงกว่า 100 คนโดยได้ฆ่าหญิงสาวไปถึง 13 คนก่อนสุดท้ายค่ะเขาก็จะกลับคำให้การว่าเขาฆ่าไปเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นตำรวจมีหลักฐานว่าเขาฆ่าข่มขืนผู้หญิงเพียง 3 คดีและคดีฆาตกรรมหญิงสาวอีกจำนวนหนึ่งแต่นั่นก็มากเพียงพอที่ศาลจะตัดสินพิพากษาประหารชีวิตระหว่างรอวันประหารชีวิตค่ะชาทาโร่ได้เขียนหนังสือบอกเล่าชีวิตของตนเองและหนังสือเล่มนี้นะคะทำให้โลกนั้นรับรู้ถึงคำแนะนำ5ข้อจากปลายปากกาของฆาตกรจอมโหดรายนี้ชาทาโร่ถือเป็นฆาตกรต่อเนื่องและฆาตกรข่มขืนคนแรกของญี่ปุ่นเท่าที่มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการตอนที่จับกุมเขาเขาบอกกับตำรวจว่าผมไม่เคยรู้สึกพอใจอะไรเลยตลอดชีวิตมันมีแต่ความมืดมนและผมได้ทำสิ่งที่เลวร้ายซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากในการลบความทรงจำนี้ออกไปหนังสือชีวประวัติของชาทาโร่นะคะมีความหนากว่า 3,000 หน้านอกจากเรื่องราวชีวิตของเจ้าตัวแล้วก็ยังมีมุมมองความคิดเห็นต่อสังคมรวมไปถึงคำแนะนำแก่ผู้ปกครองในเรื่องการเลี้ยงดูบุตรหลานหนังสือเล่มนี้ถูกตั้งชื่อว่าถนนสายนี้ซึ่งได้รับการตีพิมพ์หลังชาทาโร่เสียชีวิตแต่ก็ถูกแบนจากการขายในทันทีในเวลาต่อมานักวิชาการที่ศึกษาชีวิตของชาทาโร่ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ชายคนนี้มีโลกที่ซับซ้อนมาก ความยากจนผลักดันให้เขาต้องทำงานช่วยเหลือครอบครัว เพื่อให้หลุดพ้นจากความยากลำบาก แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ได้ก่อเหตุฆ่าข่มขืนหญิงสาวจำนวนมาก แม้จะมีสมองที่เฉียบแหลม สนใจในวรรณกรรม และให้คำแนะนำในการเลี้ยงดูบุตรไว้ในหนังสือ แต่เขาเองกลับล่อลวงหญิงสาวจำนวนมาก ข้ออ้างที่ว่าความยากจนอาจผลักดันให้คนนั้นต้องต่อสู้ และหล่อหลอมให้ชาทาโร่กลายเป็นปีศาจร้ายนั้น มันฟังไม่ขึ้น เพราะความเจ็บปวดรวดร้าวของตัวเรา แม้มันจะมากแค่ไหนก็ตามค่ะ แต่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะกระทำการเลวร้ายกับบุคคลอื่น นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นปีศาจร้าย เป็นคนรักของครอบครัว เป็นคนฉลาด เป็นนักเขียน โดยคำแนะนำสำคัญอีกข้อที่เขาบอกกับผู้ปกครอง เพื่อมุ่งหวังให้ดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่และก็ไม่ได้ทำผิดแบบเขา ชาทาโร่เน้นย้ำไว้ในหนังสือของตนเอง ซึ่งอาจสรุปภาพรวมของปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้ไว้ได้ว่า ขอแค่ใช้เงิน1เยน ซื้ออาหารบำรุงให้แก่เด็กๆ ย่อมดีกว่าหาเงิน1เยนไปซื้อยารักษาพยาบาลให้กับตนเอง นี่ก็คือเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องนะคะ รวมไปถึงฆาตกรข่มขืนที่ก่อเหตุร้ายแรงมากๆนะคะ ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นยุคหนึ่ง และเขาก็ได้เขียนหนังสือเอาไว้ ลองไปหาอ่านกันดูค่ะ เรื่องราวน่าสนใจเลยทีเดียวฝนอ่านฉบับย่อมาแล้ว คุณผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นประการใดพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ฝนต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ